สองฉีดหกตั้งแต่เที่ยง
ว่าให้เอามาอะไร
อยู่ไหนอ่ะ ไปซื้อของทำส้มตำให้หน่อยกินอยากกินส้มตำ
น่ารักมากไม่มันเป็นกำลังใจของพี่เลยนะ
ส้มตำใช่ไหม
พี่ทำงาน
สาวต้องคู่กับส้มตำนะจริง
พอไหม
ลำแล้วลำแล้ว
จอยจอย
อร่อยแล้วเรา
ลำแล้ว
อ๋อ เป็นที่มาของแม่ช้อยนางรำ
แม่จอยนางรำแม่จอยนางรำ เนี่ยแต่แก้มบุ๋มใจก็ตามเหมือนแบบ วันนี้เขาจ้างมาตำส้มตำอย่างเดียว
ส้มตำนะคะ
เลิศเดี๋ยวฉันจะขายของเลี้ยงเธอเอง เธอตำส้มตำเลี้ยงฉันไป
มาอย่างที่บอกครับว่าใครจะกด 6 นาทีสุดท้ายเนาะของกันแดด
ใช่กันแดดรีบ เดี๋ยวกินให้ดูเนื้ออีกทีหนึ่งขอกินอีกคำหนึ่งก่อน
เอาเลยตามสบายเลยครับ จะบอกว่าปกติหลอดละ 290 เนาะตัวนี้ดีมากจริงๆ เนื้อดีมาก คือตอนนี้เป็นกันแดดที่ใช้ประจำทุกเช้าไปแล้วตัวเนี้ย
อ่ะพี่บีบมา นี่ อันนี้คือ จิ๋วหลิว บีบแบบจิ๋วหลิว
เอาอันนี้มาให้ครับ
อย่าไปบีบแบบนี้นะ
มันต้องบีบเยอะๆเหรอ
ใช้ไปเลย
ใช้ไปเลย
ก็เลยซื้อไปเลยหลอดสามหลอด
ไม่เผ็ดให้ก่อน
เอาจะไม่เอาหนังหมูได้ไหม
ไม่ได้เขาไม่รู้
นี่
ได้ค่ะอะไร
ทุกคนดู
เดี๋ยวค่อยดี
ไม่เอา
นี่แน่อะไรบุ๋มว่าดี
พี่ก็ต้องยอม
นี่ก็โอเค
พี่พีทก็ยืนตอนนี้กั้นหายใจเพราะว่าพี่พีทหายใจทางปากเพราะว่ากลิ่นกะปิอะมันเต็มละอุ่นละอวงไปหมด อันนี้ค่ะ นี่ อันนี้ค่ะ นี่ดูสิ
เห็นไหมว่าแบบมันโกลจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่ามันไม่มีสีครับ
ใช่แล้วมันก็กลืนกับทุกสีผิวแล้วก็ผู้ชายใช้ได้เด็ก5 ขวบขึ้นไปใช้ได้นะคะทุกคน ต่อไปอันอีกอันหนึ่ง
นี่อันนี้
ค่ะ
จะบอกว่าอย่างนี้ครับ เห็นไหมว่ามันแห้งเร็วมาก คือข้อดีของกันแดดไอ้ตัวที่เป็นสีขาวเนี่ยมันไม่เหนอะเลย คือมันทาปุ๊บมันซึมเลย คือบางคนอ่ะมีประสบการณ์ไม่ดีกับกันแดดเนาะทาแล้วมันเหนอะ
เออกลางเลย
แหม่แหม่เมือกเมือกอะไรเงี้ย นี่ไม่เป็นเลยอันนี้ดีมาก
แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งข้อดีของตัว Daily Day อะค่ะ มันจะให้ผิวเวลาทาไปที่ผิวเราแล้ว รู้สึกเหมือนเย็นปรับให้ผิวเราเย็น อุณหภูมิเย็นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวไดฟูกุนี่
4 นาทีสุดท้ายค่ะพี่กีฟ
เนี่ยไดฟูกุมันจะแบบโอ้ยผิวแบบงานผิวเวอร์เวอร์
อันนั้น
อันนี้คือจะใช้ทุกวันอย่างนี้ นี่รีบกดทุกคนอย่าเพิ่งหาข้อมูล เราต้องกดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราหาข้อมูลทีหลังได้
คืออย่างที่บอกนะว่าเราไม่เวียนนะครับ แป้งอะจบไปแล้วก็ไม่เวียนแบบที่บอกตอนนี้ใครจะเอากันแดดราคานี้คือดีมากๆนะใช้ได้ผิวแห้งใช้ได้
เหมือนเด็กมปลายเลยเขาบอก มีคนหนึ่งเป็นเด็กมปลายสู้ชีวิตอยู่ข้างหลัง
อันนี้เป็นแม่ค้า
คนนี้เป็นเด็กมปลาย เด็กมปลายสายธุรกิจ อันนี้เป็นเด็กมปลายสายเอ็น
ถ้าตอนอยู่โรงเรียนจริงดูรู้เลยว่าใครเกเรเอาจริงนะคือดูทรงก็รู้แล้วอ่ะ ดูแบบจากแบบ ขนาดตัวดูทรงผมดูหน้าตา เนี่ยเด็ก เนี่ยเด็กเกเรแท้ๆเลยนะจริงๆ
รักนะยายเกเร พี่พีทบอกรักนะยายเกเรเอาทุกคนอย่ามัวแต่ฟังรั นะอย่าเกเรนะ
กด3 นาทีสุดท้าย3 นาทีสุดท้ายจริงๆหมูทอดมาแล้วนี่ครับ
หมูทอดมาแล้วครับพี่ พี่กินได้ครับ
โอเค กดได้เลยกดได้เลยอย่างที่บอกนะว่าเราไม่เวียนและเดี๋ยวเราจะเอาตัวรองพื้นให้แล้วหลังจากนั้นเราจะเปิดตัว product ใหม่แล้วเราจะไม่เวียนมาพรุ่งนี้แล้วนะอีกเป็นชั่วโมงใครจะกดกดได้เลยกดได้เลยราคาดีมากๆแล้วอย่างที่บอกว่าตัวนี้ประทับใจมากพอได้ไปใช้คราวที่แล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ใช้นะต้องบอกอย่างนี้ครับไม่เคยได้ขายกันแดดมาก่อนและครั้งที่แล้วเป็นครั้งแรกที่ได้มาขายแล้วตัวนี้ไปใช้ชอบมาก
ใช่
ทำไงอ่ะ
พี่ทำงานเก่งมากเลยพี่ทำไปก่อน
กดก่อนกดก่อนอย่างที่บอกว่า2 นาทีสุดท้ายเราไม่เวียนนะครับปกติ290และวันนี้ทุกคนจะได้ไปในราคา110 บาทถ้าคนที่ใช้อยู่แล้วจะรู้ว่ามันถูกมากๆใช่ไหมใช่ไหม
ครับพี่หนูเห็นด้วย
จริงๆเพิ่งรู้ว่าเราได้ราคาถูกกว่าไลฟ์ของพรีเซนเตอร์เองอะ
ถูกต้อง
ทำไมทำกันแบบนั้นนะตลกอะ
กดในช่องพี่พีทได้เลย
ให้พี่พีทคนเดียวค่ะพี่พีท
ให้ข้าวต้มตังแล้วเลยกดไปเลย
ไม่แต่ก่อนอ่ะเขาก็มาที่นี่แบบราคาปกติครับแต่ว่าพอมาทุกครั้งอ่ะแล้วเขาเริ่มให้เราไลฟ์บ่อยๆเราก็เริ่มไปแบบไปต่อรองกับเขาเรื่อยๆอ่ะจนตอนหลังมันออกมาเป็นแบบนี้ได้ไงไม่รู้อ่ะ
ต่างกันยังไง
อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นหลอดสี two-tone อันนี้ค่ะใช้ได้ทุกวัน
มา อันนี้สีมันเป็นสีอย่างนี้ครับ
แล้วก็ เป็นเนื้อโยเกิร์ต
ดูมันไม่ถูกว่านั่นน่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นสีสำหรับผิวสวย
ไปดูใหม่
ผิวแบบเด้งผิว glow
อันนึงมันเป็นสีขาวอย่างนี้
ให้ฉันทำเหรอ เปิดให้
ฉันเอ็นดูพี่พีนะพี่พีตั้งใจขายของมากแล้วพวกเราก็แบบ
พอก่อนนะพอก่อน ก่อนอย่าเพิ่งพอก่อนพอก่อน ดีเจแย่งคอนเทนต์หนู
จริงๆเหมือน แบบเด็กหลังห้องกับเด็กหน้าห้องอ่ะ
โอ๊ยจะ300,000แล้วเร็วๆ
นี่ทุกคน
ดีเจแย่งคอนเทนต์ในคิวนะคะ
นี่ อันนี้คือไดฟูกุมันจะมีสีเนาะอันนี้คือตัวสีขาวชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าตัวนี้ดีมากตัวนี้มันจะเป็นหลอดสีเนี้ยหลอดสีเนี้ย
เออ ใช่
ม่วงขาว
Daily Day
Daily Day
ใช่แล้วก็ไดฟูกุตัวนั้นของพี่พีท
แล้ว มันได้ความโลมากแล้วมันซึมเร็วมากคือทุกคนไม่ต้องกลัวว่า
ใช่
ใช้แล้วมันจะเหนอะหนะหรืออะไรอย่างนี้เลยนะมันซึมลงเร็วมากมันบางเบามาก
แต่ถ้าใครขี้รำคาญมากๆอ่ะตัวที่เป็นเนื้อสีขาวอะค่ะ Daily Day ตัวเนี้ยเหมาะเลย
ครับ
ผู้ชายก็จะเหมาะเลย
ใช่แต่ผู้ชายเหมาะกับตัวสีขาวนะแล้วมันแห้งเร็วมาก
เธอดีนะเธอเลือกผู้ชายขยันทำมาหามากเลยเลิศมากเลย
ขยันจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
จริง จริงจริงขยันมากเลย
เหลือ1 นาทีสุดท้ายนะคะ
1 นาทีสุดท้ายค่ะ
1 นาทีสุดท้ายครับ
ก่อน
ทุกคน
พีท
30 วิสุดท้ายพี่
แสดงว่าอร่อยจริงนะเนี่ย
พี่พีท
นี่หนูไปจอจี
ไม่ได้ใส่พริกเลย อร่อยจริง
อะไรที่จะลงท้องเรามันต้อง คุ้มค่าถ้ามันไม่คุ้มค่ากับน้ำหนักเราที่จะขึ้นอย่าไปกิน
อร่อยละ ฟังเจ๊เผ็ด
นิดเดียวนิดเดียวมันเผ็ด
เรากินเฉพาะของที่มันอร่อย
โอเค
พี่กิ๊ฟแต่งหน้าสวยมากขอบคุณ
มา
5 วิสุดท้ายค่
มาก
พอตะกร้าพอไหมครับ
ะ
15 วิสุดท้ายกดค่ะเราจะไม่ย้อนคืนมาแล้วนะกดแล้วจ่ายตังค์
ไม่มีราคานี้แล้วนะคะใครอยาก
จ่ายตังค์จ่ายตั แม่กิ๊บอร่อยมากอร่อยจริงอร่อยจริงทุกคน
เดี๋ยว ปักขึ้นมาให้หน่อยครับ ทุกคน
พี่พีทขายของมันร้อนเงินเธอ จริง
โปร มาเราจบแล้วไดฟูกุฮอตไป 497 และขายไปเยอะมาก
เลิศ
อันนี้ก่อนที่จะไป product ใหม่เพราะเดี๋ยว
อะไรอยู่หนูยังไม่เริ่มขายจะ 300,000 แล้วอะ
ไม่เป็นไรเธอ เธอทำไปเธอทำไป
product ใหม่จะมาแล้วเดี๋ยวแก้มบุ๋มจะมานะครับ
ยังไงวันนี้ก็บ้านเนี้ยอ้วน
อย่างนี้
บ้าน support แก้มพีสั่งน้ำมาให้
ทุกคน อย่างที่บอกว่าใครรอตัวรองพื้น ซึ่งตอนนี้เหลือแต่แบบซองที่ยังครบเบอร์อยู่นะ คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์1เบอร์2เบอร์3 เชื่อไหมว่า
พี่พีขอพี่ก่อนได้ไหมคะ บ้าน support แก้มพีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณบ้าน support แก้มพีนะครับ
ขอบคุณค่ะบ้าน support แก้มบุ๋ม number one มากเลิศ
แก้มพีทำไมแม่
เอาแก้มพีท
พี่พีทพี่พีทบอกว่า
เลิศ number one
จะบอกงี้ อันเนี้ยเป็นโปรที่จะบอกว่า
มารู้ช่วยเขา
เดี๋ยวนะ ปักแป๊บนึง
พี่พีทก็อยาก
พี่พีท
มากินทายเองพี่พีทกินลาบ
วุ่นวายมาก
ว้าว really mister
เอาไหม
มะพร้าว
เลิศมากดูเอาวะ
สุดเดา
200 เซตแล้วค่ะ ฉันรู้แล้วฉันจะเปิดรายการวุ่นวายที่บ้านนี้ดีกว่าโคเลงโคเลง
ได้เลย ตอนไลฟ์ที่บ้านเป็นไงครับพูดไลฟ์ไหม
ก็วุ่นวายถ้ามีผัววุ่นวายมากถ้ามีกิ๊บกิ๊บจะเรียบร้อยหน่อยผัววุ่นวาย ถ้าผัวมาที่นี่ที่นี่ก็บ้านแตกหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงพี่พีท
จริงเหรอ ข่าวหน้าแล้วนะข่าวหน้า
พี่พีทเหมือนมีแค่ผม3 คน
3 คนเลยเหรอครับ
พี่เดินไปทั่วเลย จะให้ดู อ่ะพี่พีทหันไปชิมที่เมียทำก่อนเมียทำลาบให้พี่กินอ่ะทุกคนรีบกดนะรีบกดนะ
ดีมาก
2 เบอร์ใช่ปะแบบซองมี2 เบอร์ปะ
ทุกคนก็ทำลาบอร่อยมาก
เออ
ลาบเด็กน้อยอ่ะ
รับเด็กน้อยของพี่คนเดียวนั่นแหละ
ไม่มีพริกเลย
มะนาวซีกหนึ่ง
มากิ๊บเปิดให้ดูกิ๊บจะถ่ายให้ดู
อย่า
ซีกตรงนี้
ไม่ใช่อะไรมือฉันเหนียวมันในนี่มันหมู อ่ะทุกคนดูก่อน
ลายถุย
อันนี้ผิวขาวนะคะ อันนี้รองพื้นซองแบบพกพานะคะถูกมากทุกคนดีมากใช้ดีมากกันน้ำกันเหงื่ออันนี้กันน้ำกันเหงื่อจริง ทุกคน ดีมากใช้ดีเราหน้าผ่องทั้งวันถูกต้อง เป็นไงลาบอร่อยไหม
อร่อยมาก
นี่แต่พี่กินไม่เผ็ดเลยเนาะ
ไม่เลยน้อยมาก
พี่แบบ baby เลยเนาะพี่ baby เลย
พี่กิฟลาบค่ะ
พี่พีชขายเก่งน้องกุ๊บกิ๊บสวยจังขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวน้องกุ๊บกิ๊บจะไปค่ะให้พี่พีชกินก่อน
พี่ค่ะตอนนี้ของในบ้าน เยอะมากแต่คนไม่พอช่วยเรียกพี่ๆมาได้ไหมคะ
คุณไม่พอได้ค่ะเดี๋ยววันหลังพี่กิ๊บจะเรียกมาให้พี่คิวเอง
วันนี้เลยได้ไหมคะ
วันนี้ได้ร้านหนึ่งรอบหน้าพี่จะเอารถมาจอดอยู่หน้าบ้าน แล้วแบบร้านหนึ่งปุ๊บพี่สตาร์ทรถเข้ามาเลย
สถานรถ
เข้ามาในบ้านเลยเหรอ
เข้ามาในบ้าน
ว่าคุณเรียกมึงหลายรอบแล้วยังไม่ได้มาสักที
มันจะไอ้นั่นนะมันจะนั่นหนึ่ง
จ่ายตังค์เลยค่ะถ้ารอ flash sale หลายๆตัวคนบอกจะ แสนแล้วเธอแก้มบุ๋มเธอ ฉันว่ามันเป็นดวงอะขยันทำอะไร ได้
มาขายของหรือมา
กดได้เลย
อันนี้เบอร์ 1ค่ะ
ฮอต300 กว่าแล้ว ใครจ่ายเงินก่อนได้ก่อนราคาถูกมาก 49 บาท ซื้อไปเถอะ
อันนี้เอ้ยมันมีสามเบอร์สามเบอร์สามเบอร์ แก้มบุ๋มเหมือน
เบอร์ 1ใช่ครับ
แก้มบุ๋มเหมือนอมหลอดไฟไว้ในตัวขาวมาก แม่ เธอทำให้ฉันภูมิใจมากเธอคุณอยู่มันดีมาก
5 นาทีสุดท้ายนะครับ
พี่พีเสียใจป้าพี่กิฟกับพี่พียืนหน้าไลฟ์แต่คอมเมนต์ว่าเข้ามาดูกบกับข้าว
ใช่
จุดโฟกัสมันไปอยู่ข้างล่าง
มันคือถูกต้องแล้วกบเธอทำไปฉันภูมิใจในตัวเธอ